เจ้าหน้าที่ตำรวจเชื่อค่ะว่าคนร้ายแก๊งท่าอิฐที่ลอบยิงตำรวจขณะติดตามเครือข่ายค้ายาบ้าในพื้นที่จังหวัดนนทบุรียังคงกบดานอยู่ในเขตปริมณฑลค่ะขณะที่อาการล่าสุดของดาบตำรวจเหยื่อกระสุนปืนคนร้ายยังคงสาหัสต้องเฝ้าติดตามอาการอย่างใกล้ชิดภายในห้อง ICU ค่ะ พลตำรวจโทจักรทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนำดอกไม้เข้าเยี่ยมอาการและให้กำลังใจดาบตำรวจอรุณแตงสมุทรและ10ตำรวจเอกนพดลเหมือนดี2ตำรวจชุดสืบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาลที่ถูกคนร้ายลอบยิงขณะติดตามเครือข่ายค้ายาเสพติดในพื้นที่จังหวัดนนทบุรีเมื่อคืนที่ผ่านมาจนได้รับบาดเจ็บสาหัสและอยู่ระหว่างการเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจ
โดยอาการของดาบตำรวจอรุณยังคงสาหัสนะครับแล้วก็รักษาตัวอยู่ในห้อง ICU เนื่องจากกระสุนเจาะเส้นเลือดใหญ่บริเวณลำคอทำให้เสียเลือดมากและกระดูกสันหลังแตกส่งผลให้ร่างกายนั้นไม่สามารถที่จะขยับได้ครับเนื่องจากกระทบกับเส้นประสาทในขณะที่สมองตอบสนองได้เพียงบางส่วนซึ่งแพทย์ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจและต้องเฝ้าติดตามอาการอย่างใกล้ชิด ส่วนอาการของ10ตำรวจเอกนพดลกระสุนเข้าที่ไหล่ขวาทะลุใบหน้านะครับเบื้องต้นนั้นพ้นขีดอันตรายแล้วรู้สึกตัวดีและสามารถพูดคุยได้ตามปกติ
ของ10ตำรวจโทนพดลก็ รู้ตัวดีนะครับ
ค่ะ
มีบาดเจ็บที่ใบหน้านะครับและศีรษะ
ค่ะ
เนื่องจากถูกกระสุนนะครับนะแต่ว่าปลอดภัย
ค่ะ ค่ะ
พูดจารู้เรื่องนะครับ
ค่ะ อีก
ส่วนอีกคนหนึ่งนี่ อาการสาหัสหมายว่าไม่รู้สึกตัว
อืม
อยู่ห้อง ICU ของเรานะครับต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ
อืม
นะอาการทางสมองนี่ไม่รับรู้อะไรแต่ยังตอบสนองต่อสิ่งเร้าอยู่บ้าง
อืม
นะครับ ยังไม่พ้นขีดอันตรายนะครับ
ด้านพลตำรวจโทจักรทิพย์ชัยจินดาบอกว่าเบื้องต้นค่ะจะมอบเงินช่วยเหลือดาบตำรวจอรุณจำนวน 50,000 บาทและ10ตำรวจเอกนพดล 30,000 บาทส่วนการขยายผลจับกุมคนร้ายเบื้องต้นได้ตรวจสอบไปยังตำรวจท้องที่ที่รับผิดชอบและจากการตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดค่ะเชื่อว่าคนร้ายน่าจะเป็นแก๊งท่าอิฐและคาดว่ายังคงหลบหนีในพื้นที่ปริมณฑล ส่วนกระแสสังคมเรื่องการวิสามัญฆาตกรรมคนร้ายนั้นพลตำรวจโทจักรทิพย์บอกว่าไม่ได้กดดันการทำงานของตำรวจเพราะหากคนร้ายขัดขืนเจ้าหน้าที่สามารถที่จะป้องกันตัวเองได้ซึ่งขณะนี้ได้มีการตั้งด่านสกัดตรวจในพื้นที่กรุงเทพมหานครส่วนเหตุที่เกิดขึ้นถือว่าอยู่นอกเขตจึงได้กำชับให้เพิ่มความระมัดระวังและเข้มงวดในการปฏิบัติหน้าที่ค่ะ
เบาะแสเบื้องต้นก็น่าจะเป็นกลุ่มแถวท่าอิฐนะครับ
ค่ะกรอบเวลาที่ทางเรากำหนดไว้อะค่ะท่านที่จะติดตามจับกุมคนร้ายก่อเหตุ
อ๋อเราเร่งอยู่แล้วนะครับยิ่งโดยเฉพาะที่เป็นตำรวจของเราบาดเจ็บด้วยเราเร่งอยู่แล้วนะครับไม่ต้องห่วงครับอยากได้วันนี้พรุ่งนี้ด้วยซ้ำนะครับทีนี้ความยากง่ายก็ต้องดูนะครับ เรา ตามล่าตัวตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับขณะนี้เราก็ตั้งด่านยิ่งจะต้องเข้มมากขึ้นเพราะว่าใกล้เทศกาลปีใหม่ด้วย คริสต์มาสด้วยครับ